เดี๋ยวลงไปเคลียร์ลงไปเคลียร์ได้เชิญลงไปเลยเชิญเชิญครับ
ลงมา ลงมา ปากดีนะข้างบนลงมา ขับรถภาษาอะไรเป็นผู้ชายก็ไม่กลัวหรอก
ก็วิ่งกันอย่างเงี้ย น้องไม่เคยนั่งรถเมล์เหรอ
สายอื่นน่ะเขาขับดีกว่านี้มารยาทดีกว่านี้ รู้ไหมว่าสายเนี่ยโดนด่าจนไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
ใครคนไหนใครด่าป้าป่ะ ใช่ป้าป่ะน้องป่ะ
ด่าอยู่นี่ไง
ก็ไม่เห็นคนด่าเลย นี่มันหาเรื่องกันชัดเลยอ่ะลูกพี่
ไม่ได้อยากจะหาเรื่องหรอกนะแต่แค่อยากจะเตือนไว้ว่าทำงานบริการน่ะมันต้องใส่ใจผู้โดยสารดิ ไม่ใช่สักแต่ว่าทำ
แท็กซี่เลยไหม มีนะเดี๋ยวเรียกให้เอาป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุด
กวนตีนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยน้องนี่พอดีเถอะเราอะ
ทำไม
นี่จะเอายังไงก็ว่ามาเรื่องได้จบสักที
พี่เหมือนกันเป็นคนขับรถอ่ะ หัดขับให้มีมารยาทด้วยซื้อใบขับขี่มาเหรอ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
เฮ้ยเป็นผู้หญิงพูดจาอย่างนี้ได้ไงวะตบสักทีมา
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยพี่ เฮ้ย เอ็งทำไรอ่ะฮะเอ็งทำไรเอ้ย โอ้โหเฮ้ยมันทำได้ไงลูกพี่ เฮ้ย เฮ้ย เอ็งทำอะไรอ่ะเอ็ง เฮ้ย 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 เฮ้ย